สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน พระเจ้าอยู่ดีๆน้องลิซ่าของเราเนี่ย ก็ไปออกรายการวิทยุกันอีกแล้วจ้าของช่อง audacy นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นมุมไหนอะไรยังไง แต่ว่าอยู่ในสถานีเดียวกันหมดอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าของเราเนี่ยโดนเปิดเผยออกมาว่าน่าจะออกรายการวิทยุต่อเนื่องกัน 5 ช่องทางกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะแต่งตัวแบบแซ่บมากลูกสาวของเราจ้ารอบนี้ได้แบบว่าดูชุดสะก้อนแก นี่ถ้าเกิดน้องลิซ่าไม่ปราณีจะเป็นยังไงจ๊ะอกแตกตายกันไปหมดเลยนะสิจ๊ะ <laughs> หมายถึงฟินจนจุกอกแตกตายทุกคนเข้าใจป่ะชุดแบบนางพญาเสือสาวแซ่บเวอร์และผมสี ginger แบบโอ้ยลูกสาวโตเป็นสาวจริงๆทุกคน โดยในคลิปนี้นะครับแอดก็จะพยายามแปลเท่าที่แอดจะมีความสามารถแปลได้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปนี้ แล้วก็จะมีประเด็นอื่นๆนะครับอัปเดตในคลิปนี้กันด้วยมาเริ่มจากเรื่องอื่นๆกันก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้น้องลิซ่าของเราน่าจะไปปักหมุดอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในปารีสนะจ๊ะแล้วก็มี FC ของน้องนะจ๊ะไปเห็นน้องเนี่ยอยู่ในร้านที่ชื่อว่า ROE หรืออ้อยไทย Spicy นั่นเองนะจ๊ะซึ่งแอดอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยซึ่งน่าจะชื่อคุณอ้อยนั่นแหละเจ้าของร้านเขาเนี่ยก็มีการมาโพสต์บอกว่ามี FC ของน้องหลายคนเนี่ยทักมาถามว่าน้องมาทานอะไร ตอบตรงนี้เลยนะคะทีเดียวเลย มีตำมะม่วงปูม้ายำมะม่วงปลากรอบ ลาบหมูไส้กรอกอีสาน ไก่ย่าง คอหมูย่าง กุ้งแช่น้ำปลาต้มแซ่บ น้องชอบมากค่ะ ขนมหวานน้องทานข้าวเหนียวดำสังขยา น้ำกะทิทุเรียน กับขนมชั้นใบเตย ชาไทย2แก้วค่ะ พระเจ้าในนี้น้องไม่อ้วนได้ยังไงก่อน น้องน่าจะมีเคล็ดลับที่ดี แล้วก็การดูแลตัวเองออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ เพราะแต่ละเมนูนี้แบบ โดยเฉพาะของหวานฟังไปก็รู้สึกว่า อุ๊ย เอวฉันมาแล้ว พุงฉันมาแล้ว แต่น้องไม่เคยมี <laughs> น้องมีแต่ซิกแพคอะทุกคนเข้าใจปะปังปุริเย่ไปหมดนะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่เราจะยินดีในคลิปนี้ เพราะว่าแอดก็หาทางลงเมื่อวานไม่ได้ก็เลยมาลงในคลิปนี้ก็คือ ดีใจมากที่ตอนนี้น้องลิซ่าประกาศจะมาเคาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยามเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ใครที่จะไปจับจองแล้วก็ต้องบอกว่า เตรียมร่างกายให้พร้อมนะจ๊ะ เราจะโดนเหยียบกันตายหรือเปล่า เพราะถ้าแอดจำไม่ผิดนะครับ ทุกๆปีเนี่ยไอคอนสยามจะเชิญคนดังมา มีปีที่เชิญแบมแบม เชิญนู่นนี่นั่นมาใช่ไหม คนก็แบบว่า โอ้โห อเข้ามากันเป็นจำนวนมากแล้ว จนติด top ของโลกเลยนะทุกคนนะ ในการแบบเคาน์ดาวน์ที่น่าสนใจทั่วโลกอะไรเงี้ย ซึ่งพอปีนี้เป็นน้องลิซ่าปุ๊บ แอดรู้สึกว่าประเทศไทยจะต้องระเบิดแตกออกมาแน่นอน เพราะถ้าเกิดแม่จีนรู้เนี่ย แอดคิดว่าจะไม่มีแค่คนไทยหรือชาวต่างชาติบางกลุ่ม แต่จะมีแม่จีนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหลายเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นประชากรที่จะเข้ามาในสิ้นปีนี้ อย่างแน่นอนอาจารย์ แล้วก็จะ มาแย่งกันแบบดูน้องลิซ่าแน่ๆทุกคนเข้าใจปะ <laughs> เอาเป็นว่าถึงตอนนั้นตัวใครตัวมันนะจ๊ะทุกคน ก็เหลือเวลาอีก2เดือนในการเตรียมตัวนะจ๊ะ แอดคิดว่าน้องลิซ่าน่าจะมาแบบอาจจะวันแรกก็ได้แล้ววันที่เหลืออาจจะไปอยู่กับครอบครัวเพื่อแบบเขาดาวน์ที่บ้านหรือเปล่า หรือจะเซอร์ไพรส์ด้วยการมาวันที่ 31 ธันวาเลยก็ต้องมานั่งรอดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนสิ่งที่เราต้องสนใจในตอนนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่แอดจะพยายาม scope อันที่น่าสนใจเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันละกันเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะก็คือตอนแรกๆเนี่ยพิธีกรเขาก็บอกว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนของคุณเลยนะไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่วง blackpink หรือว่าตอนมาเป็นศิลปินเดี่ยวฉันชอบเพลงของคุณมากๆโดยเฉพาะ New Woman อะไรประมาณนี้ซึ่งดีเจสาวเนี่ยเขาก็บอกว่าเพลงเนี่ยปล่อยตอนฤดูร้อนและเพลง New Woman เนี่ยก็ยังเป็นเพลงฤดูร้อนสำหรับฉันเลยนะอะไรก็ว่าไปมีการบอกถึงการทำงานกับโรซาเลียซึ่งน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็เล่าเท้าความอย่างที่รู้นะจ๊ะแล้วก็มีการชื่นชมน้องโรซาเลียเป็นแบบยาวมากๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่ารักของน้องลิซ่าของเราที่ชื่นชมคนอื่นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เจอหรือว่าอะไรอะความโชคดีของตัวเองที่ได้แบบทำงานที่ได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่คำถามที่ทำให้เราต้องหยุดฟังอีกแล้วก็คือพิธีกรเขาก็ถามว่าแล้วคุณเนี่ยอยากจะ collaboration กับใครคนต่อไปคะและแน่นอนน้องลิซ่าของเราเป้าหมายชัดเจนเวอร์ <laughs> เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนมากๆน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะบอกว่าแม่โดจาแคทอีกเช่นเคยจ้าก็น่าจะต้องใจอ่อนกันแล้วไหมแม่โดจา3รอบแล้วนะจ๊ะแล้วไม่รู้ว่ารายการที่เหลือที่น้องลิสจะไปออกอีกเนี่ยจะมีการถามคำถามนี้อีกไหมนะน้องลิซ่าของเราก็ปักหมุดแบบชัดเจนมากถ้าแอดเป็นแม่โดจาแคทเนี่ยก็จะต้องโดนแบบพลังงานบางอย่างแบบ เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกรุ่มๆร้อนๆมีใครพูดถึงฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเข้าใจปะ <laughs> ตรงนี้เป็นความน่ารักมากเลยนะว่าน้องอยากจะ featuring กับคนที่แบบอยากจะ featuring ด้วยจริงๆอ่ะไม่ได้สนใจว่าเขาจะเป็นตัวท็อปตัวอะไรของอเมริกาเพียงแค่น้องเนี่ยชื่นชอบผลงานตั้งแต่เด็กจริงๆน้องก็อยากจะ featuring ด้วยเท่านั้นเองหรือว่าโรซาเลียที่แบบมีความเจ๋งมีความ cool อะไรบางอย่างที่น้องลิซ่าเนี่ยอาจจะแบบชื่นชอบในตัวของน้องโรซาเลียนะจ๊ะแล้วก็เลยได้เป็นเพื่อนกันด้วยทุกคนแล้วก็มีการเท้าความถึงเพลง Moonlit Floor ที่ไปแสดงโชว์ที่ Global Citizen ให้เครดิตนักแต่งเพลงอะไรต่างๆแล้วก็น้องลิซ่าบอกว่าตอนที่ไปแสดงเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการ Global Citizen นั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะแสดงโชว์ให้ทุกคนที่มาดูโชว์ในวันนั้นอย่างที่เรารู้ไปเมื่อวันก่อนนะจ๊ะส่วนคำถามต่อมาก็จะบอกว่าแล้วคุณเนี่ยมีอะไรจะแนะนำศิลปินหน้าใหม่ไหมที่จะมาหลังจากนี้อะไรประมาณนี้ศิลปินรุ่นใหม่ๆน้องลิซ่าของเราก็ยังคงตอบประโยคนี้เหมือนเดิมก็คือให้ตาม guts feeling ไปให้ตามแบบตามหาหัวใจตามหาสิ่งที่ตัวเองชอบ มี passion กับตัวเองอะไรประมาณนี้แอดคิดว่าอย่างนั้นจริงๆ guts แปลว่าลำไส้แต่พอ guts feeling ก็คือความกล้าภายในความรู้สึกภายในก็คิดว่าน่าจะเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองที่น้องลิซ่ามักจะพูดอยู่เสมอนั่นเองจ้า แล้วก็ไปเรื่องการแสดงยังไงก็ไม่รู้เปลี่ยนคำถามไวมากพิธีกรน้องลิซ่าของเราก็แบบกรี๊ดเลยโอ้ใช่แล้วค่ะจะ on air ประมาณปีหน้านะคะแล้วฉันเนี่ยเป็น big fan ของ The White Lotus มากๆเลยฉันต้องไปเข้าเรียนแบบ acting class เยอะมากมันเป็นสิ่งที่ใหม่เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะและอยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานของน้องเพราะฉะนั้นก็ไปดูซีซั่น1ซีซั่น2กันต่อไปด้วยนะจ๊ะจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการพูดนู่นพูดนี่อะไรเงี้ยเกี่ยวกับปีกของVictoria's Secret ว่าคุณอยากมีปีกใช่ไหมใช่แล้วก็พูดถึงโรเซ่ด้วยว่าเคยจำลองตัวเองบอกว่าแกล้งทำเป็น Victoria's Secret ส่งจงส่งจูบอะไรก็ว่าไป แล้วก็อ่ะโตมาก็ได้ใส่ปีกของตัวเองก็รู้สึกว่ามันฟินมากๆ แล้วก็พูดถึงโชว์ใน VMA มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้รางวัลเลยดีเจก็ถามว่าคุณคิดว่าคุณอยากได้รางวัลไหมคุณทำไปเพื่ออะไรหรือแค่คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญน้องลิซ่าบอกว่าตัวฉันเองเนี่ยแค่อยากทำสิ่งที่ฉันรักเท่านั้นเองค่ะแล้วก็อยู่ดีๆมันก็ได้รางวัลฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆโอ้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฉันรู้สึกไม่ถูกเลยบอกไม่ถูกที่ได้รางวัลแต่ก็ดีใจสุดๆแล้วก็มีความสุขจริงๆที่ทุกคนชื่นชอบผลงานอยากให้ทุกคนติดตามผลงานต่อไปในอนาคตแล้วก็มีอะไรที่น้องลิซ่าอยากทำก็คือแบบอยากร่วมงานกับผับ EDM ไปตามผับตามคลับต่างๆที่เป็นคลับเกี่ยวกับเพลงโดยตรงนะที่เขาเปิดเพลงกันอย่างแบบมีระบบอะไรเงี้ยน้องลิซ่าบอกอยากไปคลับ EDM ค่ะแล้วก็ไปเต้นโจ๊ะโจ๊ะอะไรเงี้ยอยากไปเป็นคนที่แบบเปิดเพลงนู่นนี่นั่นดีเจเขาก็เสนอเพลง Rockstar ของคุณเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบเหมาะกับชาวคลับมากๆเลยนะคะอะไรก็ว่าไปน้องลิซ่าก็โจ๊ะพึมๆโจ๊ะพึมๆนู่นนี่นั่น <laughs> อันนี้แอดเติมเองทุกคนไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะก่อนจะจบรายการก็มีถามเกี่ยวกับการร่วมงานกับคนอื่นน้องลิซ่าก็พูดถึงน้องโรซาเรียอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะก็น่าจะเป็นอะไรที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะจากนั้นก็ข้ามมาที่ตอนท้ายว่าจะฝากอะไรแฟนๆไหมคะน้องลิซ่าของเราบอกว่ารอติดตามผลงานเพลงที่มากกว่านี้ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงได้เลยค่ะ Music is coming ทุกคน Oh my god เอ้ยไม่ใช่ more music สิแกแล้วน้องลิซ่าของเราก็ไหว้ไทยอีกแล้วไหว้สวยๆจ้าแล้วก็ฝากถึง White Lotus การแสดงครั้งแรกของหนูด้วยนะคะฝากทุกคนดูด้วยนะดูแน่นอนจ้าไม่พลาดอย่าง 100% เพราะว่าถ้าเกิดน้องลิซ่าแสดงปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นน้องลิซ่าทุกตอนแกแล้วมีกี่ตอนไม่รู้แหละประมาณ 6 7 8 9 ตอนไหมแล้วตอนหนึ่งก็หลักชั่วโมงจะได้เห็นน้องลิซ่ากี่นาทีรวมๆกันนี่เป็นชั่วโมงเราก็ฟินแล้วทุกคนเอาจริงๆเข้าใจป่ะเพราะว่านักแสดงเนี่ยมีหลายตำแหน่งหลายอัตรามากๆเนาะก็อาจจะผัดกันออกมาตามบทอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะก็รอดูกันต่อไปว่าน้องลิซ่าของเราจะมีผลงานอะไรมาเซอร์ไพรส์ในช่วงปลายปีโดยเฉพาะเพลงใหม่ที่แอดก็เล็งว่ามีสิทธิ์สูงที่น้องลิซ่าจะมาเซอร์ไพรส์ในงาน fan meet up ประเทศไทยพอสมควรกันเลยนะทุกคนนะก็รอดูจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสวัสดีจ้า